สวัสดีค่ะนี่นะคะ หลังจากกลับ
สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากเสียบมันแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะ เดินทางกลับบ้านด้วยรถไถนานะคะเดินตามค่ะ นี่นะคะชมบรรยากาศนะคะตอนค่ำๆจ้ะ อันนี้ก็ชาวบ้านเขาก็จะไถฮุดกันแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศท้องฟ้านะคะ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะท้องฟ้าวันนี้สดใสมากนะคะ นี่จ้า ใกล้ค่ำๆนะคะบรรยากาศของเราค่ะ วิวสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆแล้วนะคะ ดูรอบๆภูเขานะคะอันนี้ก็คือ ภูผาแอกนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เดินทางด้วยรถอะไร อีแต๊กนะคะเราก็จะใช้ในการ ไถนานะคะแล้วก็คาดนาแล้วก็ดำค่ะแล้วก็ ขนนะคะสิ่งของเครื่องใช้ไปไร่ไปนาก็จะใช้รถไถคันเล็กคันนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือนาของย่าอาชินะคะ นี่ค่ะนาของย่าอาชิค่ะ ที่ไถฮุดไว้แล้วนะคะของย่าอาชิค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นภูประพางนะคะนี่ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ก็จะเป็นภูเหล็กไฟนะคะเขาลูกนั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นภูกระโลนนะคะตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะค่ำๆค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่านะคะเราก็จะเดินทางกลับบ้านด้วยรถไถคันนี้นะคะแล้วก็พ่อผู้ใหญ่จ้า <laughs> ไปเลยค่ะออนทัวร์กกอกค่ะ รถไถนะคะก็ เราซื้อกันตั้งนานแล้วค่ะเนาะ ได้กี่ปีแล้วคะพี่
16 ปี
16 ปีแล้วนะคะรถไถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะเพราะว่าเราก็เอาไว้เฉพาะ เราก็จะขนยางแล้วก็ จะขนหญ้าให้วัวก็ใช้งานจิปาถะค่ะ ขนฟืนขนอะไรได้หมดนะคะขนท่อนมัน
ลูกน้ำ
ขนก้าขนน้ำขนทุกอย่างเลยนะคะถือว่าใช้
น้ำด้วย
จ้า ขนน้ำขนอะไรได้ทุกอย่างนะคะถือว่าจิปาถะนะคะใช้งานจากรถไถเดินตามค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ใกล้ค่ำแล้วค่ะก็สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ6 โมงตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะคะ ดูค่ะท้องฟ้าเราจ้ะ นู่นนะคะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะเราก็จะกลับบ้านกันด้วยรถไถออนทัวร์นะคะ จากท่านเปาบุญจิ้นนะคะ <laughs> ท่านเปาค่ะ
มาเด้อมานั่งรถอีแต๊ก
ค่ะนั่งรถยนต์ดูแล้วก็พา FC มานั่งรถอีแตนนะคะรถอีแต๊กน้อยค่ะ แล้วก็ปลูกมันกันแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกนะคะ ขึ้นถนนแล้วค่ะ แล้วก็จะพา FC ชมบรรยากาศนะคะ ข้างทางค่ะพ่อผู้ใหญ่ก็จะใช้เกียร์ที่เร็วอยู่นะคะ
เกียร์สาม
นี่ค่ะ เดินทางกลับบ้านค่ะ เดินทางกลับบ้าน นี่ค่ะ ชมนะคะในระหว่างทางค่ะ พา FC ชมนะคะ ชมข้างทางกลับบ้านกันจ้า นี่นะคะ ไปเลยค่ะพี่ไปเลยกกอกออนทัวร์นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะข้างทาง เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันจ้า ต้นมะม่วงดกมากเลยนะคะ นี่จ้ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ยามค่ำๆนะคะ กลับบ้านกันค่ะ FC ค่ะ FC ทั่วโลกนะคะ แม่ผู้ใหญ่พาเลาะชมจ้ะ
ดูร ถใหม่ไม่บอก
<laughs> พ่อผู้ใหญ่บอกว่าพาเที่ยวชมนะคะ รถไถเดินตามค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ยามค่ำๆค่ะ พา FC เลาะนะคะ เที่ยวชมโดยรถไถเดินตามนะคะ พานำเที่ยวโดยพ่อผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้ บนถนนสายเปรมพัฒนานะคะ พา FC ขึ้นรถแบบนี้บ้างเนาะค่ะเนาะเราเคยขึ้นแต่รถยนต์รถปิกอัพกันค่ะ แล้วก็รถทัวร์รถตู้รถเก๋งนะคะ แล้วก็พา FC มาขึ้นรถไถบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก็สนุกดีนะคะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศข้างถนนนะคะขากลับจ้าใกล้จะถึงคอกวัวแล้วนะคะ นี่จ้ะเดินทางโดยพ่อผู้ใหญ่นะคะพลขับจ้าหรือว่าท่านเปาก็ได้ค่ะ ท่านเปาหน้าดำนะคะเพิ่งจะพากลับบ้านกันค่ะก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ช่วงนี้นะชาวบ้านก็พากันไถหุดไว้นะคะไถกบดินไว้ค่ะไม่ให้วัชพืชขึ้นนะคะเดี๋ยวจะถึงฤดูทำนาแล้วค่ะต่อไปก็แล้วก็เตรียมดินไว้ให้พร้อมนะคะนี่ค่ะถึงคอกวัวแม่ผู้ใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะบรรยากาศรอบๆค่ะสวยงามมากเลยนี่ค่ะถึงคอกวัวแล้วนะคะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ช่วยกดติดตามช่องพ่อนิ่มกกอกนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดี